แกงเลียงมันอ้อนเป็นอาหารไทยโบราณที่ปัจจุบันหาทานได้ยากแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้หนึ่งพาท่านผู้ชมมาทำเมนูนี้ด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูวัตถุดิบกันก่อนเลยค่ะ มีมันอ้อนหั่นชิ้น ปลาย่าง น้ำตาลมะพร้าว เกลือ น้ำพริกแกงเลียง ผักชี มะขามเปียก น้ำปลาร้าค่ะ พริกแกงเลียงนะคะ หนึ่งจะใช้วิธีการปั่นค่ะ ส่วนผสมก็จะมีพริก หอม กระเทียม ข่า ตะไคร้ กระชาย ปลาย่างนะคะ ปั่นให้เข้ากันแหลกละเอียดค่ะ หากไม่ปั่นก็สามารถตำได้นะคะ แต่จะใส่เกลือและน้ำปลาร้าเพิ่มไปเลยค่ะ ตอนนี้วัตถุดิบของเราพร้อมแล้วค่ะ ไปเริ่มขั้นตอนกันเลย หนึ่งจะใช้น้ำล้างโถปั่นก่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่พริกแกงเลียงลงไป เติมน้ำเปล่าไปสองแก้วค่ะท่านผู้ชม ประมาณเกือบครึ่งหม้อ จากนั้นก็เติมเกลือป่น เนื่องจากตอนปั่นหนึ่งไม่ได้ใส่เกลือไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวลูกยางของเครื่องปั่นจะเสียค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันแล้วก็ปิดฝาหม้อทิ้งไว้ รอจนกระทั่งน้ำแกงเดือดค่ะท่านผู้ชม เมื่อน้ำแกงเริ่มเดือดนะคะ เราก็มาเติมน้ำปลาร้าค่ะ จะใช้เฉพาะน้ำแบบนี้หรือจะใช้เนื้อปลาร้าสับก็ได้นะคะ เมนูแกงเลียงควรจะต้องใส่ปลาร้าค่ะ แต่หากท่านไหนไม่ทานนะคะ ก็ลองประยุกต์ใช้กะปิแทนก็ได้ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่ารสชาติจะแตกต่างกันนิดนึงนะคะ เมื่อเราคนน้ำแกงเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ให้ล้างมันอ้อนที่เราหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ลงใส่ไปในหม้อได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆ รอจนกระทั่งมันอ้อนสุกนะคะ ลักษณะของมันอ้อนก็เหมือนมันทั่วไปค่ะ เป็นหัวอยู่ใต้ดินนะคะ รสชาติของมันอ้อนนะคะ ก็คือจะมันเคี้ยวหนึบๆค่ะ เหมาะกับการนำมาทำแกงเลียง แกงเผ็ด หรือต้มค่ะท่านผู้ชม วิธีการทดสอบว่ามันอ้อนของเราสุกดีหรือยังนะคะ ก็ให้ตักขึ้นมาแล้วก็ใช้นิ้วกดลงไปค่ะ ถ้ายุบตัวก็แสดงว่าสุกแล้วค่ะ จากนั้นเราก็มาเริ่มปรุงรสชาติกันเลยค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา น้ำมะขาม ปลาย่าง แล้วก็ผักชีค่ะท่านผู้ชม เราจะคนทั้งหมดลงไปนะคะ ในน้ำแกงของหนึ่งจะมีเนื้อปลาย่างที่ปั่นป่นไว้แล้วค่ะ น้ำแกงของเราก็จะหอมกลิ่นปลาย่างค่ะ หลังจากคนทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเมนูแกงเลียงมันอ้อนนะคะ หากใครมีวัตถุดิบลองทำตามดู สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้บ้างนะคะ ไว้โอกาสหน้าเราพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ